หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ได้ประกาศออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียฐานก่ออาชญากรรมสงครามจากการพาตัวเด็กยูเครนหลายร้อยคนไปยังรัสเซียโดยมิชอบท่ามกลางข้อกังขาว่าการออกหมายจับครั้งนี้จะทำให้ปูตินถูกจับได้หรือไม่ ล่าสุดประเทศฮังการีออกมาเปิดเผยว่าจะไม่มีการจับกุมประธานาธิบดีปูตินหากเขาเดินทางเข้าประเทศ โดยเมื่อวานนี้แกเกลกูยัชเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีฮังการีกล่าวว่าแม้ว่าฮังการีจะลงนามในธรรมนูญแห่งโรมซึ่งเป็นสนธิสัญญาก่อตั้ง ไอ ซี ซี และให้สัตยาบันในปี สองพันหนึ่ง แต่โดยพื้นฐานของกฎหมายฮังการีแล้วไม่สามารถจับกุมปูตินได้ กูยัชกล่าวว่าถ้าเราอ้างถึงกฎหมายของฮังการีเราจะไม่สามารถจับกุมประธานาธิบดีรัสเซียได้เนื่องจากกฎเกณฑ์ของ ไอ ซี ซี ยังไม่ได้ประกาศใช้งานในฮังการีพร้อมย้ำว่านี่ไม่ใช่การแสดงจุดยืนของรัฐบาลฮังการีต่อหมายจับปูตินของ ไอ ซี ซี โดยหลักการแล้วรัฐสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประเทศของ ไอ ซี ซี มีหน้าที่ต้องดำเนินการตามหมายจับ หมายความว่าหากปูตินเข้าสู่ดินแดนใดๆเหล่านี้เขาควรถูกจับกุมโดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของชาตินั้นๆ นอกจากนี้กูยัชอ้างว่าสนธิสัญญาธรรมนูญแห่งโรมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในระบบกฎหมายของฮังการีดังนั้นจึงไม่มีผลบังคับใช้ กูยัชยังกล่าวถึงหมายจับว่าการตัดสินใจเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเนื่องจากเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่การยกระดับสงครามต่อไปไม่ใช่เพื่อสันติภาพนี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผม อย่างไรก็ดีความคิดเห็นนี้อาจไม่สร้างความตกใจให้กับเพื่อนบ้านในยุโรปของฮังการีเท่าไหร่นักเนื่องจากฮังการีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรในยุโรปที่ใกล้ชิดที่สุดของรัสเซียมาโดยตลอด หลังจากปูตินสั่งบุกยูเครนเมื่อปีที่แล้ว ออร์บานเป็นผู้นำประเทศในสหภาพยุโรปที่ไม่เต็มใจที่สุดในการคว่ำบาตรรัสเซีย แม้ฮังการีจะเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตร NATO แต่ที่ผ่านมาได้แสดงท่าทีคัดค้านชาติตะวันตกที่ส่งอาวุธให้ยูเครนโดยออร์บานเคยเตือนว่ายุโรปกำลังพาตัวเองเข้าสู่มหาสงครามในยูเครนและเขายังได้พยายามขัดขวางไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมกับ NATO ด้วย ด้านรัสเซียหลังมีการออกหมายจับก็ออกมาตอบโต้ทันทีทันใดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้และระบุว่ารัสเซียไม่ได้อยู่ภายใต้การตัดสินใจของ ไอ ซี ซี ดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียเปิดเผยหลังมีการออกหมายจับปูตินว่ารัสเซียเช่นเดียวกับหลายรัฐไม่ยอมรับอำนาจศาลของศาลนี้ดังนั้นการตัดสินใจใดๆในลักษณะนี้ถือเป็นโมฆะสำหรับสหพันธรัฐรัสเซียในแง่ของกฎหมาย ขณะที่คาริม คาน หัวหน้าอัยการของ ไอ ซี ซี กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า มาตรา ยี่สิบเจ็ด ของธรรมนูญแห่งโรมระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ตำแหน่งอย่างเป็นทางการของบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับเขตอำนาจศาล ผู้พิพากษาอิสระของศาลเห็นว่าเหมาะสมแล้วที่จะออกหมายจับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store